เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่อง ICE Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด car park สอนโหลดสอนติดตั้ง car parking นะครับผม ก็คลิปนั้นนะครับ ก็คลิปนั้นเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เวอร์ชั่นใหม่อันนี้มีเหรียญมันมันมีเหรียญโกด้วยนะครับผม ก็อย่างลิงก์ก็ใต้คลิปเลยนะครับผมเมกก็จะเพิ่มมาหน่อยนะครับ ก็เวอร์ชัน สี่จุดเจ็ดจุดแปด นะครับผม เออนะครับ ก็มากันเลย let's go ก็เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเหมือนอันเก่าที่แจกไปเลยนะครับผมให้เรากดไปหนึ่งทีนะ โอเค แล้วก็กดคำว่า แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมนี่ แล้วก็นี่นะครับ อนุญาตไปนะครับผม อนุญาตจากแหล่งที่มาที่นี่ ก็นะครับ ผมรอแป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่นะครับผม มา เสร็จปุ๊บก็กดคำว่า mod นะครับผม mod ก็เงินห้าสิบล้านนะครับ ทองก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ผมจำไม่ผิด เออ สี่หมื่นห้าพัน ครับ ก็ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็นะครับ เงินไม่จำกัดเหมือนเดิมนะครับผม ก็รถก็น่าจะไม่รถไม่ซื้อนะครับ แต่มีอะไรเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ในในเกมนะครับผม เดี๋ยวรอเข้าไปก่อนนะผม มีเซอร์ไพรส์นะครับผม เป็น ทุกคนทุกคนจะงงใช่ไหมเฮ้ย มันมีโกลแล้วมันเอาไปใช้อะไร โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนใช้ละกันนะทุกคน โอเค เรามาติดตั้งนะครับผม ก็เวอร์ชันนี้นะ Android เวอร์ชันนี้ก็ใครที่ผมจะบอกไว้เลยนะครับผม ผมจะบอกวิธีการไอ้นี่เลย วิธีการติดตั้งนะครับผม นี่วิธีการติดตั้งก็ไล่อ่านใต้คลิปเลยครับผม แล้วผมจะบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอก เออ ผมบอกในคลิปเลยก็ได้ครับผม แบบเดี๋ยวแบบทุกคนมัน โอเคนะครับ ผมจะบอกในคลิปเลยนะครับผม นี่ก็ให้เรากดคำว่าเหมือนเดิมนะครับ ขอ cross cross อะไรแหละก็นะครับหนึ่งให้เรากดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครที่บอกว่าลิงก์อยู่ไหนก็เห็นสามจุดตรงขวามือครับริมริมคลิปนะครับ มันจะมีสามจุด ไม่ไม่ใช่สามจุด มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะครับ เออ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็จิ้มลิงก์หนึ่งทีนะครับผม จิ้มลิงก์หนึ่งที แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงสีฟ้านะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะมีคำว่า ไอ้นี่ in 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 install car parking นะครับ เออ ก็ให้เรากดติดตั้งไปนะครับผม พอกดติดตั้งไปก็มีคำว่า class นะครับ แล้วก็มียูนั่น แล้วก็ให้อนุญาตมานะครับ แล้วก็ให้กดคำว่า mod ไปหนึ่งทีนะครับผม อย่างนั้นมันก็จะติดตั้งตัวเกมให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เงินห้าสิบล้าน เหรียญสี่หมื่นสามพันนะครับผมมา ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่าเหรียญมันมาเหรียญเอามาทำอะไร เราจะไปดูนี่นะครับผมนี่ เอามาซื้อเสื้อผ้านะ เอาผมจะเอาตัวละครก่อนเลย ว่าไม่ดำยังวะ ไอ้น้อยกันได้ คนผมผมจะไม่ใส่ละกันเนาะโอ้ผมแบบเท่ๆหน่อย เชดเนี่ยผมเท่แล้ว <laughs> หัวโล้น นี่นะครับก็กดให้เรากดเสื้อผ้านะ เราอยากซื้ออันไหนนะครับ ก็ซื้อได้เลยนะ ไม่เหมือนเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับ นี่ ผมจะซื้อเป็น หมวกสีแดงนะครับหนึ่งร้อย เป็นผ้าปิดจมูกสีแดงนะครับหนึ่งร้อยเหรียญ เห็นไหมครับ มันจะไม่ลดเลยนะครับผม ถุงมือ กระเป๋า ไม่น่าไม่เอาก็ได้ กระเป๋าก็กระเป๋าไม่ต้องเอาเนาะ โอเค กางเกงนะผม กางเกงเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีแดงละกัน เอ้ยแต่ผมลืมเสื้อทุกคน เสื้อผ่านเชลี นี่นักแข่งนักแข่ง นี่คือเซตตำรวจนะครับ แต่ผมจะใส่แบบ หล่อๆหน่อยละกัน นี่นะครับกางเกงผมก็จะเป็นสีแดง ผมจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็เซฟนะครับผม โอเค รถก็มีมาใหม่นะทุกคน น่าจะมีมาใหม่นะ เห็นไหมครับ ภาพมันจะสวยขึ้นนะทุกคน โอเค รถน่าจะมีใหม่มาแน่เลยเนี่ย ไม่ใหม่นี่นะ เฮ้ยแต่มันก็มีใหม่บางคันนะทุกคน มันมีมาใหม่บางคัน มันมีใหม่บางคันนะ ผมลองไปหาดูกันได้เลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง iChannel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ที่กดติดตามผมมาถึงทุกวันนี้นะครับผม ผมผมก็เริ่มต้นจากศูนย์ sub สิบ sub ยี่สิบ sub สามสิบ sub ห้าสิบ sub ก็มาถึงสี่ร้อย sub นี่แหละครับผมก็ฝากกดติดตามผมไปนานๆนะครับผมห้าและ ห้า ห้าร้อย sub ผมแจกแน่นอนครับผมอย่าห้าร้อย sub ผมแจกบัตรไกหน้าห้าสิบสองใบนะครับผมโอเค อาจแบบห้าร้อย sub ถ้าเกิดแบบผมจะเปิดเออ ห้าสิบสองใบนะครับผม แบบถ้าเกิดใครไม่มาดู stream live stream สดผมก็จะ ผมก็จะเป็นเปิดคลิปละกันนะโอเค ผมจะ ผมจะบอกคลิป ใครที่ใครที่อยากได้บัตรไกหน้าก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดเลยนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม